คุณมงคลต่อเลยค่ะ จากปทุมธานีสวัสดีค่ะ คุณมงคลคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณมงคล
เชิญเลยครับพี่มีปัญหาเรื่องอะไรครับ
เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลนะครับ ไอ้ คลินิกอบอุ่นนี่แหละเขาออกรถวิ่งตามหมู่บ้าน ใครมีสิทธิ์บัตรทอง ให้มาเข้ากับคลินิกเขา
อืม
ทีนี้พอ ผมเอาหลาน ไม่สบาย
อืม
ค่ะ
ไปรับบริการ แต่เขาตรวจให้แต่ไม่จ่ายยา
อืม
เราอยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร
อืม
หลานใช่ไหมคะ หลานของคุณพี่มงคล
ครับ ครับครับ
สิทธิ์เขานี่คือใช้สิทธิ์บัตรทอง
ครับสิทธิ์บัตรทองครับ
ด้วยใช่ไหมคะ อ๋
ครับ
อืม
อ
คือคลินิกเนี้ยจะวิ่งโฆษณาเลยชวนชาวบ้านมาอยู่กับเขาใช่ไหมเป็นปฐมภูมิน
ครับ ครับ
อืม
ครับครับ
ะ คืออันนี้เขาเรียกว่า
ทีนี้ปิดเสียง
ผมว่า
เอาหลาน
พี่มงคลต้องปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนนะหรือพี่เดินออกมาจากโทรทัศน์นะไม่งั้นตีกัน
ปิดเสียงโทรทัศน์ครับ
อืม
มานะครับ
ใช่ค่ะ
ปิดเสียงโทรทัศน์ครับ
อืม
ครับครับครับ
<laughs> บอกภรรยาค่ะ
อ่า ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาไม่จ่ายยานะ
ครับครับครับ
แล้วหลานป่วยขนาดไหนอะครับ
ก็ มีไอ แล้วก็อ้วก ตัวร้อน
อืม
ไปตรวจแล้วไม่จ่ายยาแล้วมีหมอไหมอะคลินิกมีหมอไหม
ครับ มีหมอประจำอยู่คนหนึ่งครับ
มีหมอประจำตรวจเด็กไออาเจียนแล้วก็ไม่จ่ายยาแล้วให้เด็กกลับบ้านเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ครับ ให้ เราออกมาซื้อยากินเองครับ
เอา
ออกมาซื้อยากินเองหมายถึงว่าเขียนว่าให้ว่าต้องไปซื้อยาตัวนั้นตัวนี้อย่างนี้เหรอคะหรือว่ายังไง
นี่แหละ เขาไม่ได้เขียนให้นะเขาบอกให้มาบอกให้มาซื้อยากินเองแต่ตรวจให้ได้เขาพูดอย่างนี้
อ๋อคือตรวจฟรีแต่ยาไม่จ่ายอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
ทีมงานต่อคุณหมออรรถพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสปสชไหมที นะ
อืม
ถ้าท่านไม่สะดวกไม่เป็นไรแล้วบันทึกเรื่องนี้ส่งท่านคุณหมอแล้วก็ส่งคุณหมอเจเด็ดด้วยนะป้าบุ๋มนะทีมงานเนาะ
ค่ะ
ให้ได้รู้นะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังไมค์ขอหลังไมค์นะว่าเป็นคลินิกอะไรนะไม่เอ่ยหน้าไมค์นะ
ได้ อืม
แล้วประการที่สองพี่มงคล
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ เปลี่ยนที่รักษาบอกว่าถ้าไม่บริการอย่างนี้เราก็เปลี่ยนย้ายไปที่คลินิกอื่นหรือโรง
ค่ะ
ครับครับ
พยาบาลอื่นลองดูนะพี่นะเราเปลี่ยนได้วันนี้เลย
ครับ ครับมีเยอะแยะครับ
เปลี่ยน เออ
เออ
ใช่
ที่เรา
อืม
ถ้าคุณบริการไม่ดีแล้วก็
จะเปลี่ยนนะแต่ ครับ
หนึ่งบริการไม่ดีเปลี่ยนได้ปีละ4 ครั้งนะครับสอง
ค่ะ
อืม
ไปอย่างนี้ตรวจอย่างเดียวแล้วบอกไปหายาซื้อเองกินยากินเองเนี่ยอันนี้ไม่ถูกแล้ว
อืม
เพราะเขาได้ต่อหัวไปแล้ว ได้ต่อหัวต่อคนไปแล้ว
ครับครับ
แล้วเขาไม่จ่ายยาอันนี้ผมว่าเป็นปัญหาเลยต้องแจ้งเรื่องนี้ให้สปสช.ทราบเดี๋ยวเราจะแจ้งนะ
นั่นแหละ นี่แหละ นี่แหละ
ค่ะ
ให้พี่ให้ข้อมูลที่เท็จจริงแล้วกัน
นี่แหละ ครับ ครับครับ
อันนี้ก็มาร้องทุกข์เรื่องนี้นะว่ามันไม่ถูกเนาะ
นี่แหละผม
อืม
มีติดใจเรื่องนี้แหละครับเรื่องมันจะเอาหลักฐานเราไป
เบิก
หากินพูดง่าย
อ๋อ
อืม
ที่มันมีปัญหาก่อนหน้านี้ที่โกงจำได้ไหมจะมีจำได้ไหม
ค่ะที่นี่แหละคลินิกชุมชน
ครับครับครับ
ใช่
อบอุ่น
ครับ
เคยมีนะครับ
ต่างๆเนี่ยแหละ ค่ะ
ครับครับ
มีมันเป็นเหตุที่เราจะต้องไม่ปล่อยให้
ครับครับ
อืม
คลินิกหรือสถานพยาบาลใดๆก็ตามที่เข้าร่วมโครงการรับเงินค่าหัวแล้วก็ไม่บริการประชาชนเนี่ยนะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอาละคุณหมออรรถพรลิ้มปัญญาเลิศนะครับตอนนี้ท่านรองเลขาธิการสปสช.คุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณถนอมครับสวัสดีครับผม
ครับรบกวนคุณหมอนิดนึงให้ข้อมูลกับคุณหมอนะครับคุณลุงมงคลบอกว่าเมื่อวันไหนนะพาหลานไปหาหมอเนี่ย
ค่ะ
เมื่อ 4-5 วันนี้แหละครับ
4-5 วันที่ผ่านมา
ครับครับ
คือก่อนหน้านั้นก็จะมีคลินิก อบอุ่นแห่งหนึ่งเนี่ยเอารถ
ครับ
ครับ
ไปเวียนอยู่ในหมู่บ้านเชิญชวนให้ประชาชนเข้ามาร่วมเป็น
สิทธิ์บัตรทองอะเนาะอืม
สิทธิ์บัตรทองกับคลินิกใช่ไหม
ครับครับ
นะครับไปประกาศเชิญชวนเลยแหละทีนี้ชาวบ้านก็สมัครหลานป่วย
ค่ะ
4-5 วันที่ผ่านมาหลานป่วยก็พาไปหาหมอที่คลินิกหลานมีอาการอาเจียนมีอาการ
ครับ
อืม
ป่วยอาเจียน
ครับ
มีไข้ตัวร้อน
หมอก็ตรวจให้เรียบร้อยครับแต่ว่า
อืม
ให้ไปซื้อยากินเองครับคุณหมอครับปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ
ครับผม เป็นคลินิกที่เราลงทะเบียนไว้แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
คลินิกบัตรทองเลยคลินิกบัตรทองเลยครับคุณหมอ
พอจะบอกจังหวัดได้ไหมครับกรุงเทพหรือว่าปริมณฑล
ปทุมธานีครับ ปทุมธานีครับ
จังหวัดปทุมครับ
โอเคโอเคเลยครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณลุงสะดวกที่จะให้เบอร์ติดต่อกับหมายเลขบัตรประชาชนไว้สักนิดหนึ่งไหมครับเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยประสานกับคลินิกนะฮะ แล้วเดี๋ยวดำเนินการให้ครับ
อืมได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราส่งข้อมูลให้คุณหมอนะ
อืมแล้วส่ง หลังไมค์อืม
ได้เลยครับ
ส่งให้คุณหมอจะได้ช่วยดูนะครับเพื่อจะได้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับว่า
อืม
ครับผมคราวนี้ผมอธิบายนิดหนึ่งนะครับ
อันนี้ก็ เชิญเลยครับ
อธิบายนิดหนึ่งว่าตามหลักการแล้วเนี่ยนะครับเมื่อ เราลงทะเบียนคือคนที่มีสิทธิ์บัตรทองเนี่ยนะครับเขาจะมีหน่วยบริการประจำไม่งั้นเจ็บไข้ได้ป่วยเราไปที่นี่ก่อนนะฮะยกเว้นกรณีฉุกเฉินนะถ้ากรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยเราไปที่ไหนก็ได้ในระบบ นะครับแล้ว
ครับ
อืม
ก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยตามหลักต้องไม่ควรมีนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตขอเบอร์โทรศัพท์รายละเอียดนิดนึงเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่1330น้องๆเนี่ยโทรไปขอข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปดำเนินการให้นะครับ
คุณลุงเบอร์โทรศัพท์เบอร์ลุงเบอร์อะไร
เอ่อ เบอร์นี้แหละครับ
เออส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเบอร์นี้แหละ
<laughs>
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ผู้สูงอายุก็จำเบอร์ไม่ค่อยได้นะ
ครับครับ
เออเดี๋ยวทีมงานขึ้นเบอร์ของคุณลุงไหมนิดนึงแล้วกันนะ
ค่ะ ได้ค่ะ 098ค่ะพี่ถนอม
ครับครับ
ครับผม
098
226
226
ครับ
1156ค่ะ
1156ครับคุณ
ค่
1156 คุณลุงชื่ออะ
หมอครับ
ะ
ไรนะครับ
ลุงมงคลเกษมสิริครับ
ครับ
มงคลเกษมสิริโอเคเลยครับ
ครับ
ค่
นะฮะ
ผม
ะ
เดี๋ยวจะให้น้องๆโทรไปคุยนะครับ
คลินิกอบอุ่นนะ อยู่แถวเมืองเอกอยู่แถวเมืองเอกนะครับคลินิกนี้
โอเคได้เลยครับได้เลยครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
ครับผม ได้ครับคุณหมอครับคุณหมอ
ค่ะ
ครับผม
ครับถามนิดหนึ่งมีคุณนิตยาถามว่าบัตรคนพิการใช้กับโรงพยาบาลใดได้บ้างอันนี้โรงบัตรคนพิการนี่ใช้ได้ทุกที่ใช่ไหมคุณหมอไม่ต้องไปโรงพยาบาลบัตรทองอย่างเดียวใช่
ครับ ได้ทุกที่ครับ ถูกต้องครับผมถ้าเป็นผู้พิการแล้วเนี่ยไปได้ทุกที่ครับ
ไปได้ทุกที่นะครับ
อืม
ใช่ครับ
ไปได้หมดเลยไม่ต้องไปเริ่มต้นที่บัตรทองใช่ไหมครับคุณหมอ
ไม่ต้องเริ่มต้นไม่ต้องมีใบส่งตัวด้วยครับเป็นสิทธิประโยชน์ที่มอบให้กับคนพิการมาหลายปีแล้วครับ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวผมลาคุณพี่มงคลก่อนนะพี่มงคลนะผมสวัสดีแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวจะขอคุยกับคุณหมออีกนิดนึงนะครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ